ของขายดีในโลก TikTok จาก research เลยเสื้อผ้ากระเป๋า แล้วก็ accessory 36%อย่างที่ 2 ความงาม 7.6 ของกินอยู่ 7.4 นี่คือ 3 อันดับแรก คือเราต้องมีครบทั้ง 3 อย่างไลฟ์อันที่ 2 คือ Affiliate อันที่ 3 วิดีโอตัวเอง ยิ่งคนหยุดดูเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสขาย N-Square E-commerce เนี่ยเป็น TikTok Shop Partner ที่ยอดขายสูงสุดณตอนนี้เราก็เลยพอจะรู้บ้างขายยังไงบน TikTok ดี ของขายดีในโลก TikTok จาก research เลยเป็นเสื้อผ้ากระเป๋า แล้วก็ accessory 36%อย่างที่ 2 ความงาม 7.6 แล้วก็ของกินอยู่ 7.4 นี่คือ 3 อันดับแรก ถ้าถามว่าเริ่มอะไรอะไรขายดีเนี่ยแฟชั่นเนี่ยผมว่าข้อดีของมันคือมันไม่กระจุกตัว มันยังมีสไตล์ของใครของมัน มีแฟนคลับของใครของมัน เสื้อตัวเดียวกันแม่ค้าคนละคนขายก็ขายได้ไม่เท่ากัน เพราะว่าตรงนี้ก็แฟชั่นยังเป็นหมวดหมู่ที่ดูจะยังแข็งแรงต่อไป อย่าง N-Square เนี่ยเราก็ทำให้แบรนด์ใหญ่ๆหลายแบรนด์ขายของบน TikTok เนี่ยจะทำให้ดี ผมแนะนำว่า 3 อย่างคือ Live เนี่ยต้องได้ยอดสัก 1 ใน 3 แล้วก็ขายผ่านพันธมิตรหรือว่า Affiliate 1 ใน 3 แล้วก็ขายผ่านร้านของตัวเองหรือวิดีโอ บางร้านเนี่ยจะขายด้วยไลฟ์อย่างเดียวเนี่ยวันไหนไม่ได้ไลฟ์หรือว่าติดขัดมีอะไรสักอย่างก็วันนั้นก็ยอดหาย แต่ถ้าเรา balance ทั้ง 3 อย่างจะทำให้ร้านเรายั่งยืน
ตัวนี้นะครับผมมีสีขาวแล้วก็สีอื่นด้วยแต่สีขาวแต่ใส่ครบใครสนใจสามารถกด CF ได้นะครับผม
ไลฟ์เนี่ยอย่างน้อยต้อง 2 ชั่วโมง ถ้าเป็นไปได้ควรจะทำทุกวัน ถ้าเราเปิดหน้าร้านแค่วันละ 2 ชั่วโมง คนก็ซื้อได้แค่วันละ 2 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเราเปิดวันละ 6 ล่ะ คนก็ซื้อได้ 6 ชั่วโมง คนจริงๆแล้วไม่ได้ความสนใจยาว ใครดึงคนไว้ได้ 4 นาทีถือว่าเก่งแล้ว คุณคว้าของเดิมกลับมาขายได้เลย คือไม่ต้องมาเตรียมโปรโมชั่นเป็นร้อยเป็นพัน เพราะว่าจะทำ2 ชั่วโมง ทุก 4 นาทีคนเปลี่ยนหน้า แม่ค้าบางทีไปสนใจกับจำนวนคนดู ผมแนะนำนะ เอาสกอตเทปมาปิดตรงที่บอกคนดูแม้ทั้งมีอยู่คนเดียวคุณต้องขายให้ดีที่สุด คนดูเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญสำคัญที่ว่าคุณจะเอาคนดูมาเป็นคนซื้อได้เท่าไหร่ ส่วนเรื่องของพันธมิตรเป็นพลังของ TikTok เลยนะ ที่จะทำให้ product เราโต แทนที่เราจะต้องหาตัวแทน ใครเป็นแม่ทีมมีลูกทีมเยอะๆก็จะได้เปรียบ แต่ตอนนี้ TikTok มันให้เครื่องมือเราก็คือตัวที่สร้างเครือข่ายตลาดพันธมิตรใครก็ได้เป็น KOL ดัง อยากหยิบของเราไปขายเนี่ยก็สามารถหยิบได้เลย เช่น อันนี้กระดาษยี่ห้อเรา กระดาษเนี้ยผมตั้งไว้ในร้านโฮมฮักเนี่ยก็เซตค่าคอมมิชชั่นไว้ 8-15% ใครขายให้เราได้ในบัญชี TikTok ของเขา เขาได้เงินเทคนิคในการหา Affiliate ก็ไปดูว่ามันมีตลาด Affiliate Marketplace อยู่ใน TikTok นี่แหละ ยิ่งในเครือข่ายเราใหญ่ ยิ่งขายได้มาก สุดท้ายวิดีโอของตัวเอง ถ้ามีวิดีโอเกิดสักอันเนี่ยผมเห็นหลายครั้งแล้วว่ามันจะสร้างยอดได้เรียกว่าเป็น Passive Income ที่แท้จริงเลย ยอดคนดูจะเข้ามาเรื่อยๆ ยอดซื้อจะเข้ามาเรื่อยๆสำหรับวิดีโอเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัว แต่คุณต้องรู้จักคนดู อย่างแรกเลยคือมันต้องไม่น่าเบื่อ อย่าพยายามทำ2 นาทีไม่ได้ คนไม่ดูก็ 15-30 วิทำอะไรที่แปลกทำอะไรที่แตกต่างทำอะไรที่หยุดนิ้วให้ได้ ไม่ต้องทำอะไรที่สาระหรืออะไรมันคือแพลตฟอร์มของความบันเทิงทำอะไรก็ได้ที่จะให้คนสนใจคุณแล้วก็ ปิดการขายให้ได้ในคลิปนั้น เราต้องมีครบทั้ง 3 อย่างไลฟ์เนี่ยข้อดีคือมันโตเร็ว Affiliate เนี่ยมันเหมือนเป็น Passive Income วิดีโอตัวเองเนี่ยนอกจากเป็น Passive แล้วเนี่ยมันยังต้นทุนต่ำที่สุดต้องผสมผสมกันไปครับ จริงๆมีของเยอะมากที่เขาห้ามขาย เอาอันที่มันแปลกๆ ของผิดกฎหมายยาที่อยู่ในร้านขายยา อาวุธเนี่ยมันห้ามขายไปจนถึงมีด ยกเว้นมีดทำครัว มีดเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยขายไม่ได้ สัตว์มีชีวิตไม่ได้นะ คุณจะเอาแมวมาขายเป็นของที่แพลตฟอร์มแบน และแน่นอนไปรษณีย์ก็ไม่รับส่ง คุณอย่าเอาเต่าไปส่งในกล่องพัสดุนะห้ามขายการชิงโชค อันนี้ก็อยู่ในกฎคุณจะหยิบลอตเตอรี่มาไลฟ์ขาย อันนี้ก็ห้าม จนไปถึงพวกการสุ่มจับรางวัลอะไรเงี้ยไม่ได้ ผิดกฎของ TikTok แล้วมีโอกาสทำให้โดนแบนเลย อีกอันนึงก็คงจะเป็นเรื่องเงินขายเงินสดอะไรที่มันใกล้เคียงเงินสดอย่าง voucher ก็ห้าม ครีเอเตอร์คนไหนจะดังผมว่าอย่างแรกต้องทำเรื่องเดียว ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเล็กแค่ไหน เช่น บางคนอาจจะสอน Excel คุณทำเรื่องเดียวเลย ไม่ใช่วันนี้สอน Excel พรุ่งนี้สอนทำอาหารมะรืนสอนพาเที่ยวคาเฟ่มันจะฮิตยาก แต่ถ้าเกิดคุณทำเรื่องเดียวเลย สอนทำ Excel แล้วต่อไปคุณขายคอร์สในนั้นทำให้เป็นที่รู้จักในเรื่องไหนเรื่องหนึ่งแล้วก็ชื่อก็แบบอาจจะต้องติดหูนิดนึง ต้องทำอะไรไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็ต้องให้คุณค่าไม่ว่าจะความสุขความบันเทิง หรือว่าให้คุณค่าจริงๆ มันต้องให้อะไรกับคนดู ผมว่าวันนี้มันยังเพิ่งเริ่มต้นยังไม่สายรีบทำใครเข้าก่อนได้เปรียบ